มานั่งแอบอะไรตรงนี้ ฮะไปกลับบ้านเราลูกโอ้ยเสื้อแขนหลุดอ่ะลูกหลุดไหม ไปกลับบ้านเรา ครับลูกกลับบ้านเราแล้วไปเดี๋ยวเราไปรับวิเศษกัน กลับบ้านแล้วนะคะ คุณหมอบอกว่าคุณหมอได้ปรึกษากันแล้วนะคะ วิเศษกลับบ้านได้แล้วค่ะ ไป ลูกมา ครับครับลูกไปกินข้าวก่อนไป กินข้าวก่อนลูกกินข้าวก่อนนะกลับบ้านมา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 แม่นั่งด้วยแม่นั่งด้วยมาลูกมาเอ้ยติดแม่มากเลยลูก กลัวแม่ทิ้ง แม่ไม่ทิ้งลูก กลัวแม่ทิ้งนะคะติดแม่ตามแม่ สงสารลูกมากๆเลย แม่ไม่ทิ้งลูกยังไงแม่ก็ไม่ทิ้งลูก แม่รักลูกมากนะ กลัวแม่ทิ้งไว้นี่เหรอลูก โอ้ยดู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 เขามาถูมาไถแม่นะคะ เขากลัวแม่ทิ้ง แม่ไม่ทิ้งหนูหนูกินข้าวนี่นี่นี่อาหารเปียกอาหารเม็ดมี อ่ะลูกอ่ะอาหารเม็ดก็ได้อ่ะ กินซะ กินซะลูก อาหารเปียกก็มีครับลูก อ่ะ กินซะกินซะโอ้ โอ้หกเลยอ่ะลูกหกเลยเหรอ อ่ะ กินซะ เลย กลัวแม่ทิ้ง พยายามตามแม่เดินตามแม่ทุกอย่างเลยเวลาแม่ไปซื้อข้าวน่าสงสารมากๆเลยเขาแอบอยู่คนเดียวนะคะ สงสารลูกมากๆเลย จากคนที่เคยแมวที่เคยอยู่ที่ห้องกว้างๆนะคะ ก็มาอยู่ห้องแคบๆ น่าสงสารแม่เองก็ไม่สบายนะคะอยู่ในห้องอย่างเดียวแล้วมีแต่แอร์มันไม่โล่งเหมือนที่บ้านเราเนาะมันมีแอร์มันก็เลยทำให้ไม่สบายนะคะ แม่ก็ได้กินยาทุกวันเลย กินยา เป็นไข้เป็นหวัดเลยแม่ ลูกมาอุ้ยแม่ไม่ทิ้งหรอกลูก แม่ไม่ทิ้งหนูครับครับลูกแม่ไม่ทิ้งลูก สงสาร ไปรับวิเศษกันรอให้หลานมารับนะคะ รอให้หลานมารับแล้วก็จะไปรับวิเศษ ครับลูก ครับ กลัวแม่ทิ้งเหรอลูก แม่ไม่ทิ้งหนู แม่ไม่ทิ้งวีวีแม่รักวีวีลูก รักวีวีมากถ้าแม่ไม่รักแม่ไม่เอามาแม่คงปล่อยไว้ที่โน่นแล้วนะรู้ไหม คงปล่อยไว้ที่โน่นให้ฉี่อื้อเองเลยใช่ไหมลูก แม่รักลูกมากเอาลูกมา ครับลูก รักวีวีมาก รักวีวีมาครับ ไม่ต้องกลัวนะลูกนะแม่ไม่ทิ้งอยู่แล้ว ดูมือเขากางนะคะดูมือเขากาง โอ้เจ็บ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 อย่าอย่าเขาจะเป็นคนที่หันแล้วก็ จิกไวมากเลยนะคะแม่ตัวแม่มีแต่แผล เพราะเขาจิกไว จิกไวมากแรงเยอะ แรงเยอะจริงๆ มา ไม่กินแล้วเหรอลูก อิ่มแล้ว นอนนอนเบาะนอนเบาะ เบาะก็ไม่นอนมีเบาะให้นอนก็ไม่นอน ไปนอนอยู่ใต้เตียงแล้วกลางคืนไม่นอนด้วยนะ เมื่อวานนี้นอนกลางวันนอนทั้งวันเลยพอกลางคืนแอ้วแอ้วทั้งคืนเลย เรียกแม่ทั้งคืนเลย ไปเตรียมตัว ไปลงไปข้างล่างแล้วลูกลงไปข้างล่างนะ เตรียมตัวแล้วกลับบ้านแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่เมตตาพวกหนูครับขอบคุณมากๆครับ เวลาพิเศษกลับบ้านก่อนนะครับ